แรกขอให้ปังๆนะคะ
งวดที่แล้วถือเลขหยัง
งวดที่แล้วถือโตดค่ะ
ก็ ถือโต๊ด
แมน954 แมน
954 อืม
งวดนี้ก็ว่าอยากมาขอปูให้ปูบันดาลโชค ให้ได้3ตัวตรงนะคะ
อืม
เราสิมาจุดธูปครั้งแรกนำ
อันนี้เทื่อแรกเลยแม่นบ่ที่ว่าจิขอนี่
ที่ขอเทื่อแรกแต่ว่ามาน่ะเป็นเทื่อที่สอง
อ๋อปกติมากับบ่าวหนอง
แมน
อืม
แต่ว่ามากับบ่ได้จุดธูปเนาะแต่ว่า
ไอ อันนี้คือเรื่องปกตินี่คือปกติก็ถือเลขกับบ่าวหนองอยู่แล้วเนาะ
กระถืออยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าบ่าวหนองเพิ่นเคยถือตลอดเออ
เพิ่นก็ไปขอ แต่ว่ารอบที่แล้วนั่นถือโตด954
อืม
รอบนี้ก็เลยอยากมาขอปูนะคะ
อืม
กะ ท่านผู้ชมคนใดที่เขามาเบิงสาวแหม่ม ก็ให้รับโชคไปพร้อมๆกันนะคะมื้อนี้สาวแหม่มมาขอโชคเด้อปู จังใดก็ให้เลขออกน้ำ ถูกตัวนี้เด้อค่ะ3ตัวตรง รางวัลที่1 3ตัวท้ายรางวัลที่1ให้ ปังๆเด้อปูเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขนำกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อนี้สาวแหม่มมาไหว้ ปูครั้งแรกนะคะจะมาขอโชคขอลาภและ ให้ทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปของสาวแหม่มมีโชคมีลาภไปนำกันเด้อค่ะเดี๋ยวสาวแหม่มสิมาจุดธูป ครั้งแรกขอให้ปังๆนะคะ สาธุเด้อปูลูกเขย่าเซียมซี่ครั้งแรก ขอให้มันๆเด้อปูเด้อ34ค่ะ34ชัดบ่คะ
ใช่ครับเต็มเลย
34
34ชัดแจ๋วเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่2เลยค่ะ
34อายุเพิ่นเด้สิย่างเข้า43
43
คือสิมากแต่ตัวนี้จะนอปู32ค่ะ
32หรือ52เนาะ
จ้ะ
หัวมันคล้ายๆออกจากเลขหาหน่อยนึงเนาะ32หรือ52เนี่ย ชัด
ชัดบ่
โอเค32หรือ52อันแรก43
อันแรก43
ครับ
4 3 4 3 4 3 4ครับ
34 อันนี้32
เด็กงามเด็กงาม
เดี๋ยวถ้ารุ่นเลขถูกเนาะ
ขารุ่นเล็กถูกค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นมาน3ตัวโต๊ดงวดนี้บ่แน่ขอเธอแรก กับสาวแหม่มเพิ่นอาจจะ3ตัวตรงก็ได้
7 7หรือ 1นอน
เดี๋ยวถ้ารุ่นเลขถูกกับสาวแหม่มครับเมียบ่าวหนอง
โอ้
สิได้โชว์ว่าในนำพดบัวเลย
หล่นมือเลย
ปูแล้วอยาก
ขอครั้งแรก
เราว่า
เนี่ยสะเลย ปูเอ้ย ลูกขอครั้งแรกให้โชคโชคเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อเด้อ920โอ้ย923
ถูก จุดตัวแรกครับคือเลข7 7กับตัวหนึ่งคล้ายๆกันครับเดี๋ยวถาตัวที่2พอๆกันนะครับนะ สาวแหม่มขอปูแถลก ถูกตัวที่2ครับคือเลข8 78หรือ18นะครับเพราะว่าเลข7พื้นหางบ่ยาว78หรือเลข8เนาะ78หรือเลข8ว่าซั่น นะครับเลขฝาเอ็มร้อยแดงๆครับ923เดี๋ยวถาตัวที่3ของสาวแหม่มครับงวดที่แล้วเพิ่นได้โตดได้เนี่ย954งวดนี้เพิ่นว่าอยากขอตรงๆจากปู เลขได้ที่ปูให้เนี่ยก็ให้สาวแหม่มเอาตัวเน้อให้ทุกคนได้โชคกับสาวแหม่มครับ นี่แหละคนที่ว่าเพิ่นถือ3ตัวตรงๆ3ตัวโต๊ดแทบทุกงวด บ่าวหนองหาเลขมาจากไสคนนี้แหละครับเป็นคนซื้อ คนนี้แหละเป็นคนถือเงิน เพิ่นก็เลยอยากให้ทุกคนได้โชคนำก็เลย พาทุกคนมาเบิ่งอะไรกันมาขอโชคของมันครับ ขอโชคให้กับทุกคนปู16 สิงหาคม65สาธุสาธุสาธุ แต่เฮานั่งเว้าเรื่องเลขกันเนาะ ทั้ง3คนไปแนมเลขถูกดูถูกหันนี้เลย
อืม
ถูกหันแวบเลย
กำลังเว้าถึงบ้านเลขที่นะ
อืม
บอกกำลังบอกผืนแม่อยู่
หันใส่ปูคักแท้
บอกผืนแม่
หันเข่าดิ หันเข่าแสดงว่าเลขสีเข่า
180หรือ780
780หรือ180นะคะ
อืม แต่ว่างวดนั้นมันออก3ตัวได้807นะ
แมน
หรือว่าจะกลับมาอีกรอบบ่
ก็บ่นี่ ลองดู
เพราะว่างวดนั้นที่ว่ามันหมุนจังซี่เนาะที่ว่าเฮาถือ3ตัวตรงเลย051อันนี้ก็80 808ย้ำ80นี่ บ่ได้สาวแหม่มขอเธอแรกได้เด้นี่
ถูกหันแป๊บ
งวดแรกเพิ่นได้บ่แม่นงวดแรกปกติเพิ่นก็ถูกทุกงวดอยู่แล้วนะเพราะว่าเบ้าหนองถือเลข3ตัวตรงเนี่ยมาหลายงวดทั้งไหน คนที่ได้เงินเนี่ย บ่แม่นผู้นั้นนี่คนได้เงินนี่คือผู้นี้
สาวแหม่ม
เป็นคนถือเงิน เป็นคนซื้อ
อันนี้จุดเองเลย
อันนี้จุดเองเลย ถ้าเบ้าหนองบ่ได้ คน รอลุ้นครับนี่เพื่ออาจจะแตก3ตัวก็ได้อยู่นี่
เลขทูปแรกเนาะ
งวดทูบเทื่อแรกที่ว่าขอกับหลวงปู่เจือท่องหลวงปู่สวงบ้านจะบกสถานที่ที่แรกที่กบหน้ามาขอก็เลยพา ทั้งสาวแหม่มทั้งบ่อหนองมา เดี๋ยวสิ รอลุ้นงวดนี้ล่ะเพื่อเพิ่นแตก
ก็บ่แน่ เนาะแต่ว่า
780
หันกำลังสิถ่าย หันวับโลด บ่แม่นดอกอยากให้ ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นนะว่า ถูกหมุนกับตานี่เป็นแนวใด เพราะว่าบางคนก็ บ่เคยเห็นไง
เสียดายเนาะ ถ่ายบ่ได้ถ่าย
บ่ได้ตั้ง
คาแต่เว้ากัน นี่ครับ เลขทูปตัวที่3คือเลข0ครับ780หรือ180ครับ จริงๆแล้วเลขนี่ผมซื้อทุกงวดได้เลยนี่ ตัวละเป็นพันผมก็กล้าซื้อเพราะมันเป็นบ้านเลขที่ไง
แม่นข้อยก็ซื้อ
780หรือ180ครับงวดนี้แหละเอาตรงๆเลยเด้อนี่ อย่าลืมตัดเล่นนะครับนี่ของสาวแหม่มขอแถลกตรงกับบ้านเลขที่ผมเลย ออกเด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ16 สิงหาคม65ครับขอให้ทุกคนมีโชคกับสาวแหม่ม